อนุญาตไปที่เรื่องหลาย ๆ คนจับตาพี่แมทเลยความสัมพันธ์กับพี่สงกรานต์จับ
จับเลย
เออ
จับเองเลยอะ
เอาตรงๆก่อนว่าสถานะตอนนี้ยังคบกันอยู่ไหมคะ
เลิกแล้วค่ะ เลิกแล้ว
อันนี้คือนานหรือยังไหมเพราะว่าจริงๆหลายคนก็จับตากันมานานแล้วนะ
ก็ แมทจะเล่า detail คร่าวๆดีกว่า เพราะว่า ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวประเด็นมันก็จะถูก แต่งขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเท่าที่ฟังหรืออ่านข่าวมาหลาย ๆ วันก็มันมักจะมีเรื่องไม่จริงเยอะนะคะ ก็ แมทเนี่ย เดินออกมา ลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแล้วแต่ว่าก็
ค่ะ
มัน การเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเธอเราไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรายังมีร่วมกันทำร่วมกันสุนัขหรือว่าร้านไอติมอย่างที่ทุกคนทราบเงี้ยค่ะมันก็เป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ ยังค้างค้างคาคาก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่ แล้วก็ จนถึง รายการแฉที่แมทต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าที่แมทยังบอกว่าไม่เลิก เพราะว่าคือเหมือน คุณป๋าแล้วก็พี่สงกรานต์แล้วก็ทางบ้านพี่สงกรานต์ที่แมทพูดตลอด อันนี้คือเรื่องจริงว่า ครอบครัวเตชะณรงค์รัก แล้วก็เอ็นดู แล้วก็ให้ความเมตตาแมทมากๆ
ค่ะ
ทีเนี้ยพอการที่เราจะบอกว่าเลิกอ่ะคือแมทว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของแมทดีว่า แมทน่าจะต้องโดนถล่มอีกรอบ แล้วก็คือทุกคนน่ะรักแมทแล้วก็เป็นห่วงแมทเลยแบบว่า เออ ลองดูก่อนไหม ว่ายังพอไหวไหมหรืออะไรยังไง แล้วก็ทุกคนให้ความเมตตาแมทโดยการออกมาช่วยปกป้องค่ะ ซึ่งสิ่งที่ปกป้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะค่ะ แมทก็ยังยืนยันความสัมพันธ์กับพี่พกว่าเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
จุดที่เราบอกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วแหละจบเลยคืออะไรอะคะ
คือมันเป็น detail เล็ก ๆ น้อยๆอะค่ะ detail เล็ก ๆ น้อยๆของคนสองคนที่โอเคพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต่างพยายาม กันได้พอสมควรแล้วค่ะ
อย่างคำว่าลองในตอนแรกอะค่ะมันเป็นการคุยทั้งสองฝ่ายไหมครับว่าเราจะลองห่างกัน ดู
ก็จริงๆ เริ่มแรกแมทก็ ไม่ทันได้คุยด้วยอาจจะเป็นอารมณ์ของแมทตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แต่ว่าหลังจากนั้นได้มีการเคลียร์กันไหมครับแมทว่าแบบเออจะได้จบสวย
จริงๆมีการ
จะจบ
ๆก็
ก็ คุณป๋าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดีกับแมทคุณป๋าก็พยายาม
พยายามเคลียร์ใช่ว่า
ชื่อค่ะค่ะ
อย่างจุดตอนที่แมทตัดสินใจอะค่ะแมทก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าแบบถ้าเกิดเลิกอะไรอย่างเงี้ยแมทอาจจะมีกระแสเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกังวลตรงนี้บ้างไหมตอนนั้น
กับ
คือตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจได้จนถึงตอนนี้ค่ะแมทไม่มีอะไรกังวลเลยค่ะแมทรู้สึกแมท โอเคเราได้ทำในสิ่งที่ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นความสุขของเรา
กับการที่เราเลือกเดินออกมาในครั้งนี้ครับพี่แมทขาเราต้องใช้เวลาในการแบบรวบรวมสติมันนานแค่ไหนครับรวบรวมความกล้า
รวบรวมเยอะมากค่ะรวบรวมเยอะมากอย่างที่บอกคือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายๆอะค่ะอย่างเช่นแบบที่แมท
อืม
worry ที่สุดก็คือแบบเรื่องร้านไอติมเพราะว่า พี่เขาตั้งใจทำให้แมทมากเลยค่ะแล้วก็แมทก็ตั้งใจรับผิดชอบหน้าที่ของแมทอย่างดีที่สุดคือแมทก็ทำจนถึงวันที่ แมทรู้สึกว่าโอเคแมทสามารถส่งมอบงานต่อให้กับคนอื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ร้านไอติมที่แมทก็ไม่ได้ดูแล
แล้วเรา
ไม่ค่ะไม่ได้ดู
ก็คือเรียกว่าออกมาจากตรงนั้นแบบ100%
ใช่เกรงใจพี่เขาต้องให้เขา move on ไงเราก็ต้องออกมาถ้าเราจะไปอยู่แบบหน้าสลอนต่อไปมันก็ไม่ได
พี่แมทรู้สึก
้
ที่เราบุคคลที่สาม
เสียใจหรือว่าเสียดายกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แค่ไหนครับ
ไม่เสียใจเลยค่ะไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายเพราะว่าพี่สงกรานต์
อืม
ให้แต่สิ่งดีๆกับแมทเสมอมาแมทยังคงยืนยันคำเดิมว่าพี่สงกรานต์เป็นฮีโร่สำหรับแมทคือพี่เขาสอนแมทหลายๆอย่างแมทโตขึ้นแมททำธุรกิจเป็นก็เป็นเพราะว่าแมทเรียนรู้จากงานพี่เขาค่ะ
ที่เราออกมาพูดเพราะว่าเขา move on แล้วฉะนั้นแบบเอ้ยอยากให้เขาได้เปิดตัวอย่างชัดเจนอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ที่ออกมาพูดวันนี้เหรอคะเพราะว่ามีงานค่ะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามีงานค่ะ
แต่ว่ามันก็มี
อืม
อย่าง
วลีอยากเกิดก็เปิดมา
ก็เปิดมา
อ่านี่แหละ
มัน ก็ไวรัลนิดนึงใช่ไหมมันความหมายมันถึงไหนยังไงนะครับ
ก็ทำอะไรทั้งทีมันก็ต้องไวรัลต้องหวังผลไหมล่ะเออไม่คือแซวเล่นคือพี่ๆย้อนกลับไปอ่านคือแมทเป็นคนแบบว่าแคปชั่นกวนอยู่แล้วแล้วคือวันนั้นมันมักจะเป็นดวงที่จะทำให้ดิฉันไวรัลอยู่ตลอดเวลาก็คือแบบ
มันจังหวะแบบเขาคิดว่าแบบ
จังหวะ
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
และจริงๆมันมีนัยยะไหมคะ
แต่จริงมันเกี่ยวกับ
<coughs>
ที่เราเห็นว่า
ตามไอ้นั้นเลยค่ะก็คือแบบถ้าคือมันเป็นภาษานักเลงอะ
อืม
อยากเกิดก็เปิดมาหมายถึงแบบอยากจะตายก็แบบเข้ามาสู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือ
ก็คือการว่าไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นที่มีข่าวกับจากร้านตรงนั้นนะแคปชั่นนั้น
ผู้หญิงคนไหนดิฉันจะโดนฟ้องหรือเปล่าฉันฟ้องคนไปเยอะมากเลยนะฉันจะโดนเอาคืนไหม
มอน้ำแดงมอน้ำแดง
มอน้ำแดง
งั้นขออนุญาตถามเลยว่ามันเกี่ยวกับมือที่
ไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
สามด้วยไหมคะพี่แมท
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
อืม
แล้ว
แต่รู้หรือเปล่าว่าพี่สงกรานต์เขา move on อะไรอย่างเงี้ย
ข่าว
เห็นค่ะเห็นอยู่แล้วข่าวดังมากตอนนี้ข่าวกบแมทมากอย่าให้กบนะ
เออ
เออ
มันเลยเป็นที่มาที่แมทไปเขียนโพสต์
หัก
อ๋อ ใช่ค่ะอันเนี้ยเกี่ยวเพราะว่าแมทน่ะชอบแซวตัวเองคือเวลาแมทมีข่าวหรือแมทถูกแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่อยู่กับเพื่อนสนิทเนาะเราก็จะแบบว่าแซวกันเองอะแซวตัวเองเหมือนที่ผ่านๆมาที่แบบอยากจะหยิกมือตัวเองหลายทีก็คือแบบเราเป็นคนแบบสนุกสดใสเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเพื่อนเขาก็บอกว่า วันนั้นเรารู้อยู่แล้วว่า วงที่เล่นบนนั้นน่ะเขาจะเล่นแต่เพลงภาษาอังกฤษเราก็คือแบบแซวกันเล่นแล้วก็ยื่นให้เขาคือซึ่งนักดนตรีเขาก็ขำมากๆเพราะว่าคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เล่นเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสนุกสนุกค่ะ
ใน
กับรักครั้งนี้พี่แมทครับให้อะไรกับพี่แมทบ้างครับ
แบบที่ทุกคนได้เห็นเลยค่ะ
<laughs> ในส่วนของความสัมพันธ์กับพี่สงกรานต์หลายคนอาจจะอยากรู้ว่ามันมาตอนที่จบแล้วหรือว่าระหว่างทางที่ยังคาราคาซังอยู่
อันนี้ต้องถามพี่เขามันไม่รู้ detail จริงๆ
แต่แมทเห็นข่าวใช่ไหมคะว่ามีการโยงว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็อย่างที่บอกเลยต้องถามพี่เขาเพราะมุมมองในเรื่องของมือที่สามของแมทกับพี่เขาอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า
สำหรับเราวันนี้ move on ได้100%แล้วใช่ไหมดูเหมือนครั้งนี้แบบคุณแมทแบบว่าตอบเรื่องความรักได้สดใสเวอร์
ดีมากๆค่ะ
แสดงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นไลฟ์สไตล์แมทต่างๆคือช่วงพักใจเนี่ยเหรอครับ
คือ ขอแก้ตัวนิดนึงได้ไหมคะที่ผ่านมาคือทุกคนจะเข้าใจว่าแบบ แมทไป ไม่มีงานไปอยู่ที่นั่นไปให้พี่สงกรานต์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแมทต้องขอแบบว่า defend ตัวเองเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองนิดนึงคือแมทไปอยู่ที่นั่นแมทไม่เคยได้รับเงินเดือนหรืออะไรหรือว่าทุกอย่างร้าน ไอติมพี่สงกรานต์ตั้งใจสร้างให้ทุกอย่างค่ะแต่ว่าทุกอย่างในนั้นแมทก็มีส่วนร่วมเหมือนกันนะคะก็ แมทไม่ได้ทิ้งงานละครไปเพื่อไปอยู่ที่นั่นแต่มันกลับกันคือหมายความว่าแมทต้องไปอยู่ที่นั่นแล้วมันลำบากในการที่จะต้อง เข้ามาทำงานหรือรับงานได้เท่าเดิม แบบนั้นมากกว่าค่ะ
อืม
แล้วที่แมทไปเที่ยวเป็นต่างประเทศเลยอย่างเงี้ยช่วงนั้นเป็นช่วงพักใจของแมท
ช่วงนั้นก็
ช่วงที่ผ่านมาเลย
คือจริงๆตั้งใจไปเยี่ยมแบบไปเยี่ยมคุณพ่อเพราะว่าไม่ได้เจอมา4 ปีแล้วแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แมทก็กำลังจะมีละครแล้วพอเปิดกล้องแล้วเราจะรู้ตัวว่าเราจะต้องถ่ายยาวๆแล้วเราจะไม่ได้มีเวลาไปนานขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องรีบไป
อืม
แสดงว่าตอนนี้แมทก็100%สดชื่นไม่เสียใจเออ
สภาพจิตใจสภาพจิตใจ โอเคใช่ไหม
โอเคมากค่ะ
คือตอนนี้
เข็ดไหมคะแมทคะ
นิดนึงเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่จะมีข่าวกับพี่โป๊อยู่แล้ว
ภาพเพียว
อะไรนะคะ
ที่ว่ามันมีข่าวกับโป๊อยู่แล้วไปเจอเขา
เคลียร์
วันนั้นไม่ได้นัดกันบังเอิญเจอจริงๆสาบานเลยพอหันไปแบบอุ๊ยคุณพกอยู่กับใครเอ่ย
เอ่อ
อุ๊ยทิ้งบอมหรือเปล่า ทิ้งบอมหรือเปล่าขอโทษนะพี่พก
กับพี่ป๊อปก็คือไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีสุดๆไปเลยค่ะ
ก็คือการแยกการเลิกกันครั้งเนี้ยคือทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับมือที่สามใดๆใช่ไหมคะ
ใช่
ยืนยันได้
ใช่
อืม
แล้วมันเป็นเพราะว่าเราไปกันไม่ได้แล้ว
แต่
คือมันเป็น detail ที่แมทไม่สามารถแบบอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆรวบรัดอะค่ะคือมันเป็น
ปัญหาสะสมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ด้วยค่ะอย่างที่บอกคือเวลาเรามีปัญหากันแล้วเวลาเราคุยกันมันมักจะไม่ถูกแก้อะมันมักจะไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นด้วย ความที่ แมทก็เป็นคน แบบ ยังไงดี เจ้าอารมณ์ เจ้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาโดยที่แบบ คือจริงๆไม่ได้คาดคิดว่าแบบว่าจะออกมาแล้วออกเลย
เออ
ก็คิดว่าเขาจะเข้ามาพูดคุยบ้างอย่างเงี้ย
แล้วยังไงลูก
ไม่ค่ะระหว่างนั้นคุณป๋าหรือว่าพี่สงกรานต์ก็โทรมาเราก็คุยกันปกติแต่ว่าแมทรู้สึกว่า แมทว่าแมทเลือกแล้วว่ามันเป็นความสุขของแมทค่ะ
ก็กลัวใจตัวเองว่า move on เป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมครับตอนแรก
ไม่วงนะ
ไม่วงตอนแรก
จะบอกว่าเขากะว่าให้พี่เขามาง้อเราหรือเปล่า
ในช่วงนั้นไม่ได้คิด
ช่วงนั้นช่วงแรก
ไม่ค่ะพี่เขาก็โทรคุยกันปกติเพียงแค่ว่าแมทเดินออกมามันไม่มีการง้อหรือไม่ง้อคือถ้าจะพูดจริงๆไม่ไว้หน้าพี่เขาพี่เขาก็ง้อค่ะ <laughs> คุณป๋าก็ง้อพี่เขาก็ง้อแต่ว่าแมทก็ไม่ได้งอนแบบนั้นว่าแบบฉันไม่ไปฉันไม่กลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ค่อยๆคิดทบทวนตัวเราว่าแบบนี้เราโอเคแล้วสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าแบบนี้เราโอเคแล้วแล้วมันคือความสุขของแมทจริงๆ ค่ะ
เหมือนความรู้สึกเราตอนนั้นมันบอกว่าถ้าอยู่คนเดียวได้มันสบายใจกว่า
ค่ะประมาณนั้น
อย่างเรื่องคอมเมนต์มันก็อยู่กับแมทมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดตัวจนวันนี้ปิดตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีทั้งคนโอเคกับคนที่แบบอาจจะขออนุญาตนำซ้ำเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แมท
ได้ค่ะได้แมทรับได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแมทรับมาตลอดแล้วแมทก็จะรับต่อไปค่ะ
อืมแล้วก็มีคนมาเป็นทีมแมทกลับมาเป็นทีมแมทเยอะเลยเหมือนกัน
ก็
อะไรนะคะ
คนที่เป็นทีมแมท
กลับมาเป็นทีมแมท
กลับมาแบบเป็นทีมแม่มา support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
ก็เยอะเหมือนกันกำลังใจเรา
อ่า ขอบคุณค่ะ
เออณวันนี้พักก่อนใช่ไหมครับพี่แมทค่ะ
เรื่องใจเรื่อง
พัก
พัก
ความรัก
อะไร
ใจก่อนไหมคะ
เออ
เรื่องความรัก
พักไหมคะ
พูดจริงๆนะแมทรู้สึกเหมือนแมทเป็นดาราแล้วตอนเนี้ยคือแมทรู้สึกแบบ
ก็เป็นดาราค่ะ
เป็นดาราไงเป็นดาราไง
เออ <laughs> แมทแบบว่าคือแมทไม่เคยคิดเลยว่าแมทจะแบบมีความหวั่นใจนิดๆในการที่จะแบบ เริ่มกับใครหรือคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความแบบว่า เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแมทก็คือทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจสุดๆไปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแล้ว ก็มีความแบบว่า นิดนึงอ่ะ กลัวกลัวนิดนึง
หมายความว่ามันยอมรับว่าเขาเข็ดใช่ไหมคะแม่
ไม่เข็ดค่ะไม่เข็ด
เออ
แต่กลัวกลัว
ไม่ให้แต่กลัว
แต่กลัว
ไม่เข็ดแต่ก็หวั่นๆที่จะเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะต้องใช้เวลาก่อน
ในการเยียวยาความรู้สึกตัวเองหรือเปล่า
ก็ได้ค่ะไม่อยากจะบอกว่าใช้เวลาเดี๋ยวไม่มีใครเข้ามา
อ่า
มาเมื่อไหร่ก็มาเนาะ
เปิดใจแต่ยังไม่
มาเมื่อไหร่ก็มา
เออ
confirm อย่างนี้ใช่ไหม
ฝากด้วยนะคะ
แต่ว่าละครมาแน่
มาแน่ค่ะ
มาแน่อ่ะหลายคนก็จะคิดถึงตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
ค่ะ
แมท confirm หน่อยเรื่องละครเรา
มาแน่ๆค่ะมาแน่ๆครั้งนี้ไม่หลอกแล้วค่ะ
บทต้องเป็นยังไงคะกลับมาทันที
คราวนี้ไม่ผ่อน
ไม่หลอกแล้วค่ะไม่ถอนแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ไม่แล้วกลับมาทันทีบทต้องเป็นยังไง
บทก็ โอเคนะแมทได้อ่านไปประมาณ5ตอนแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคนน่าจะแบบชอบ ค่ะ
จะได้เขาเรียกว่าอะไรชัดเจนเมื่อไหร่ช่วงเดือนไหน มีกำหนด
สักเดือนหน้าสักเดือนพฤษภาค่ะสักเดือนพฤษภาตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะ
อืม
แล้ว
แม่จะบอกอะไรแฟนๆไหมครับว่าได้แมทคนเดิมกลับมาแล้ว
ก็ฝาก <laughs> ทุกคนพูดแบบนี้ค่ะแมทก็ไม่รู้ตัวเลยว่าที่ผ่านมาแมทแบบเกรงสุดๆไปเลยค่ะตอนนี้แมทก็อย่างที่บอกว่า สำหรับใครที่เป็นห่วงอะค่ะอยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าแมทโอเคมากๆเลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาแบบก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจพี่เขาน่ารักแล้วก็ดูแลแมทดีครอบครัวพี่ๆเขารักแมทแล้วแมทก็รักแล้วก็เคารพครอบครัวพี่ๆเขาถึงทุกวันนี้แมทก็ยังคงเคารพพี่สงกรานต์แล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นห่วงเสมอขอให้พี่เขา ใช้ชีวิตได้อย่างดีเพราะว่าทุกคนแบบสมควรที่จะได้รับความสุขอะค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ฝากงานด้วยนะคะวันที่2พฤษภานี้จะมี MV ของพี่บอลณดลนะคะแมทก็จะเล่น MV นี้ด้วยฝากปั๊มยอดวิวด้วยนะคะ
เออ